สวัสดีครับเสี่ยปื๊ด ชาแนล ครับ คลิปนี้ฟ้าเบิ่งเสี่ยท็อปครับ เสี่ยท็อปสิเก็บหัวก่อนนะครับ
เกี่ยวดีดวงดี
นะ
ดวงดีเฮานี่
ฮะ
เกี่ยวดีดวงดี
เกี่ยวดีดวงดียัง
วัดพอวัดพอกันไฟ วัดพอเฮาบ่เกี่ยว เฮาลง แต่ละเทื่อมีแต่เฮานี่ ไม่ซ้ำเทื่อ
เฮ้ย
กระทงเลยเก้าแม่ผม
ว่า
นะ
ค่าสอบรถ
ผมสองคันเลยต่อหน้ากัน
อะไรอะไรอะไรถ่ายเทคนิคการไถนาด้วยนี่ แข่งกันก็บอกบอสดู <laughs> ว่าเธอเดียบ เทคนิคเสี่ยท็อปเก็บหัวก่อนนะครับ แล้วแต่จังหวะรถนะครับ ถ้าเขาโหลดลงฝั่งนั้นเขาก็เก็บมุมฝั่งนั้นก่อนครับ ถ้าลงฝั่งนี้เขาเก็บหัวมันอยู่ที่หน้างานครับอันนี้เราเสียดินลงมาฝั่งนี้นะครับ โอ้ฮะตกใจหมด อันนี้เราซ้อนคันก่อนครับ ซ้อนคันสาดดินขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มาอีกรอบนึงแล้วก็ตบขึ้นครับ โอ้ยผ่านใหม่ครับ ปีนี้ปีที่สองครับ มันก็เลยสาดเนี่ยนะครับ เก็บหัวคือกันครับเก็บมุม ดันเก็บมุมคือกันครับ เพราะว่ามุมนี่เขาสิดึงดินออกนะครับผานมันสิดึงดินออกไว้มีด เขาต้องไว้มีดดันคืนครับ อันนั้นเราสอนขั้นก่อนนะครับ แล้วแต่ สูตรไฟสูตรมันครับ โอ้เห็นแต่แล้วอยากหัวอยู่ครับ ตัวเมียซื้อบอกบอกเมียว่าสี่พันกว่าบาทครับ แต่ล้มเวล ที่เทศละหมื่นกว่าบาทเพื่อนนะครับ เสี่ยงเงินเมียไปซื้อ ห้อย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  ผานใหม่ครับมาเลยสาดแหน่จังหน่อยครับ ง่ายครับผมมีเสียงครับ เบิ่งมักนั่นครับ <laughs> มันจะเอาให้ได <laughs> เหลือซองให้นะครับ โอ้บักดีมันเลือกลงให้แรกครับ มันเป็นผู้เสียสละ <laughs> บางคนก็สิว่าพากันไถแบบนี้บ่บัดนี้ อันนี้ในกรณีให้มันน้อยครับ ถ้าให้ใหญ่ให้ยาวก็บ่เฮ็ดอันนี้บ่คุ้มแล้วครับ คุ้มค่าน้ำมันครับเพราะว่ามันขี่รถเปล่านะครับ แต่ถ้าว่าให้น้อยถอยฉากไปแล้วเร็วกว่านะครับเพราะมันบ่เลี้ยวรถดู นะครับ รถนี่บ่จำเป็นต้องเลี้ยวดูครับนะครับถ้าเก็บมุมก็เก็บจังหวะที่มันใกล้นะครับ รถใกล้มุมแล้วก็ถอยรถไปเก็บมุมฉากเก็บมุม แล้วก็เอารถออกครับ มันจะบ่เสียเวลานะครับ มันก็ยัดประหยัดเวลาไปอีก เราก็สิได้เงินหลายขึ้นนะครับ เทคนิคไผเทคนิคมันครับ บางคนก็สิว่าทีมงานนี่เป็นหยังคือต้องไปนำกันสามคนนะครับ สามคนนี่มีประโยชน์นะครับ ถ้ารวมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ ให้มันเหลือบักที่สามครับ มื้อนี้ก็ล่มสองครับ เหลือบักพระเอกอีกแล้วครับบัก พันขี้กาครับบักบอสพันขี้กาครับ เป็นหยังว่าบอสพันขี้กาก็ได้ครับ เบิดปีเบิดซามันซ่อมแต่ผานครับ เดี๋ยวก็ลูกปืนแตกแล้ว มันลงก็เก็บครับใบมีดดันครับ ใบมีดเพิ่นมีให้ใช้ครับ <laughs> กวนอันหน้าข้างๆนะครับ ที่ตอดครับ ขอบคุณที่ติดตามที่ กด ซับสไครบ์ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวไป แจ้งชมสี่เจ็ดกันครับ ขอบคุณครับ